สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทรายคนเดิมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูซิคะว่าวันนี้ครูทรายจะมาสอนเรื่องอะไร เรื่องในวันนี้ก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะมีภาพให้เด็กๆได้ดูนะคะเด็กๆดูแล้วเด็กๆก็ต้องช่วยครูสร้างโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบพร้อมทั้งเขียนแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะ โอเคไหมโจทย์ครูมีอะไรบ้างเอ่ยเนี่ย มีกุ้งกี่บาทคะ 4,990 บาท แล้วก็มีปลา 1,250 บาท แล้วก็มีอะไรอีก มีปู 3,500 บาท สุดท้ายมีหอยเม่น 6,500 บาท เดี๋ยวเรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาดีกว่านะคะไปดูกันเลยค่ะโจทย์ปัญหาครูจะมีภาพอะไรคะ มีกุ้งแล้วก็หอยเม่นให้เด็กๆใช่ไหมโจทย์ของครูก็ตั้งว่าวันนี้แม่ไปจ่ายตลาดซื้อกุ้ง 4,990 บาท ซื้อหอยเม่น 6,500 บาท แม่จ่ายตลาดวันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ต้องเป็นวิธีอะไรคะ จ่ายทั้งหมดเลย ทั้งหมดก็คือการรวม รวมก็คือบวกนั่นเองแล้วก็จะแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 4,990 บวก 6,500 เท่ากับสี่เหลี่ยม นี่คือวิธีการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปครูจะมีอะไรมาให้เอ่ยร้านค้าขายอะไรขายปลากับขายกุ้งเดี๋ยวครูจะสร้างโจทย์ปัญหาก็คือป้าสมศรีซื้อปูราคา 3,500 บาท ซื้อปลาราคา 1,250 บาท ป้าสมศรีซื้อปูแพงกว่าปลากี่บาท ต้องมาทำอะไรกันคะ ปูมันแพงกว่าต้องมาลบกันนั่นเอง ก็จะแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 3,500 ลบ 1,250 นั่นเอง โอเค อันนี้เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะเดี๋ยวตัวอย่างนี้จะเป็นครูจะมีประโยคสัญลักษณ์มาให้นะคะ แล้วให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ครูก็จะเป็น 1,450 ลบ 1,280 เท่ากับสี่เหลี่ยม เดี๋ยวมาดูนะคะว่าครูจะสร้างโจทย์ปัญหาการลบยังไง ครูจะสร้างเป็นก็คือไมโครเวฟราคา 2,450 บาท พัดลมราคา 1,280 บาท ราคาไมโครเวฟแพงกว่าพัดลมกี่บาทนะคะเราก็จะมาทำการลบกัน แล้วก็จะทราบได้ว่าราคาของไมโครเวฟแพงกว่าพัดลมกี่บาทนั่นเอง นี่นะคะก็จะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการลบเดี๋ยวเรามาดูต่อมานะคะครูก็จะมีประโยคสัญลักษณ์ให้เด็กๆก็คือ 17,990 บาทบวก 13,900 เท่ากับสี่เหลี่ยมครูก็จะมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกดังนี้แม่ซื้อตู้เย็น 17,990 บาท และซื้อเครื่องซักผ้า 13,900 บาท แม่จ่ายเงินค่าตู้เย็นและเครื่องซักผ้ากี่บาทนั่นเอง เราก็จะทราบใช่ไหมคะว่าถ้าจ่ายเงินสองอย่างนั้นก็คือเป็นการรวมกันหรือบวกนั่นเองมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ลงในสมุดเดี๋ยวครูมีประโยคสัญลักษณ์ให้แล้วนะคะ ก็คือ 26,717 ลบ 17,906 นั่นเองเด็กๆสามารถสร้างประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถกลับย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะอย่าลืมนะคะทำลงในสมุด เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปลงในไลน์ให้ครูดูนะคะว่าเด็กๆทำถูกหรือไม่วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย